ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่ สาม และ สี่ กศน.ตำบลเวียงตาล กิจกรรม การส่งเสริมและพัฒนาการขายกระเป๋าผ้ากระสอบ โดยสืบเนื่องมาจากการส่งเสริมอาชีพ ช่างพื้นฐาน หลักสูตรการตัดเย็บกระเป๋าผ้ากระสอบ ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ตำบลเวียงตาล ซึ่งสอดคล้องกับพันธกิจของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันที่มุ่งเน้นสร้างโอกาสในการสร้างงาน สร้างรายได้ และตอบสนองความต้องการของตลาด พัฒนาและส่งเสริมประชาชนเพื่อต่อยอดการผลิตและจำหน่ายสินค้า และผลิตภัณฑ์ออนไลน์ รวมทั้งส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลในการเผยแพร่และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การส่งเสริมและการพัฒนาการขายกระเป๋าผ้ากระสอบ เป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ที่เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนา การออกแบบ และช่องทางการขยายการค้าออนไลน์ เพื่อให้เป็นการสร้างรายได้ และเป็นการพัฒนากลุ่ม ให้มีความเข้มแข็ง และสามารถใช้เวลาว่างให้ก่อเกิดประโยชน์ และสร้างรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีการดำเนินการจัดกิจกรรม ตามแนวทางวงจรเดมมิง ด้านการวางแผน ครูได้ร่วมกับกลุ่มเป้าหมาย ร่วมประชุม ปรึกษาในการวางแผนการดำเนินการจัดกิจกรรม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดและการขายออนไลน์ วางแผนและออกแบบกระเป๋าตามความต้องการของตลาด ด้านการดำเนินงาน โดยนำข้อมูลที่ได้จากการร่วมวิเคราะห์กับกลุ่มเป้าหมายในเรื่องของการออกแบบให้เป็นที่น่าสนใจและแปลกใหม่สำหรับทางเลือกของลูกค้า สมาชิกกลุ่มรับการอบรมในเรื่องของการค้าออนไลน์ ทำการประชาสัมพันธ์สินค้าในรูปแบบออนไลน์ และร่วมแสดงสินค้า บูธ โอ โอ ซี ซี ของกศน.
ด้านการตรวจสอบและประเมินผล โดยได้มีการติดตามหลังจากการจัดกิจกรรมเสร็จสิ้น เพื่อให้ทราบถึงผลการนำความรู้ ทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ และทราบถึงปัญหา อุปสรรค และรวมกันหาแนวทางในการแก้ไข ประเมินผลงานการพัฒนารูปแบบของการตัดเย็บกระเป๋าผ้ากระสอบ ประเมินความรู้ ความเข้าใจ และทักษะของกลุ่มสมาชิก อีกทั้งยังได้มีการเผยแพร่การดำเนินงานผ่านสื่อออนไลน์ ด้านการปรับปรุงและพัฒนาผลการปฏิบัติงาน โดยได้นำข้อเสนอแนะของลูกค้า สมาชิกกลุ่ม และผู้ที่เกี่ยวข้องมาปรับปรุงและพัฒนารูปแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ตลาด และอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาคุณภาพของสินค้าให้ดียิ่งขึ้น